วัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นวิ่งร่องนะคะ หารถวิ่งร่องต้องมาทางนี้เลยวันนี้เนเน่มีรถที่นะคะ ที่บรรทุกได้แบบ 5 ตันขึ้นไป และที่สำคัญลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อย เอาออกไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยและหน้ามาแบบหล่อๆเลยค่ะ กับคันนี้เลยจ้ะลูกค้าจ๋าก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวก่อนเลยจ้ะสวัสดีจ้ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Revo หน้า Rocco รถปี 2019 ค่ะ คันนี้นะจ๊ะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะสีบอลเทาจ้ะลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ ตาไฟไม่เหมือนตาไฟรถคอกทั่วไปหรือว่ารถตอนเดียวทั่วไปเพราะคันนี้นะคะ มาเป็นตาไฟแบบโปรเจคเตอร์หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่เลย มันรถมากนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะ กรอบนะคะ แต่งให้แบบเป็นโครเมียมเลยคันนี้สวยมากๆนะคะ ใครที่อยากได้นะ ให้รีบมาไวๆนะคะ แต่งล้อซิ่งมาให้แล้วค่ะ เพราะว่าล้อหน้านะคะ ได้เป็นแม็ก TE เลยนะ ส่วนยางนะคะเนเน่นะคะ นี่ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย คันนี้นะได้โปรจุกๆ ไม่ว่าจะเป็นยางใหม่ 4 เส้นติดฟิล์มใหม่ให้รอบคัน และโปรหนักยิ่งกว่านั้นค่ะ วันนี้จองแค่ 100 บาทได้ส่วนลดไปเลย 40,000 บาทจ้า ให้เฉพาะลูกค้าที่โอนจองก่อนสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ มา ไฟเลี้ยวนะจ๊ะคันนี้อยู่ที่ด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะคะ และคันนี้นะคะ คิ้วมีมาให้นะ ฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่อย่างที่บอกไป คอกนะคะ สูงทั้งหมด 10 ชั้นนะ และคันนี้นะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยเป็นคอกแป๊บประปาผสมเลทนะคะ ใครที่มองหาแบบบรรทุกได้แบบหนักๆนะ วันนี้ต้องรีบมาจับมาจองคันนี้ค้ำหลบทะเบียนมีมาให้บอกแล้วว่าคันนี้นะคะ โคตรสวย แล้วมาดูนี่ค่ะ มันเป็นเพลาลอย ใครที่หาเพลาลอยนะคะบรรทุกได้แบบว่า 5 ตันขึ้นไปนะ วันนี้คันนี้เอาอยู่เลย ส่วนยางนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิชลิน XCD2 นะ ปี 2022 ปีใหม่ให้เลยค่ะ คัสซีสวยๆ ไม่ผุไม่เป็นสนิมเด้อจ้าเด้อ มา ดูด้านในกันนิดนึงค่ะ คันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวเน่ๆล้างทำความสะอาดให้สปาภายในสปาเบาะให้นะคะ หัวเกียร์ก่อนเลยเด่นมาแต่ไกลค่ะ เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยคันนี้เกียร์กระปุก 6 สปีดนะจ๊ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดแล้วไม่ได้ใช้มือหมุนแล้วนะลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ มาให้ไว ย้ำกันอีกทีโปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ จองแค่ 100 ส่วนลดสูงสุดถึง 40,000 ยางใหม่ 4 เส้น ฟิล์มใหม่ไปเลยค่ะ รอบคัน ให้ดูห้องเครื่องเลยค่ะ คันนี้นะคะ ห้องเครื่องเดิมๆจากคันหน้าไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้ที่ค้ำหลายๆคน เอ้าทำไมที่ค้ำยังอยู่ตรงนี้ คันนี้มีโช้คมาให้นะคะ ทุ่นแรงไปได้เยอะเลย และที่สำคัญนะ คันนี้เดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ตั้งแต่ออกรถกับเน่ๆไปเลย และมีการรับประกันให้ด้วย อ่ะ ขออนุญาตปิดก่อนจ้า หลายๆคนนะคะ กลัวว่าลดราคาให้ตั้ง 40,000 แบบนี้นะคะ คันนี้รถไม่ดีหรือเปล่า ที่ร้านนะคะ รับประกันให้เลยไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟช็อตไม่มีไฟไหม้และที่สำคัญนะคะ มีการรับประกันหลังการขายพร้อมกับตัวช่วยหลังการขายถึง 24 ชั่วโมง ให้ลูกค้าฟรีไปเลย 1 ปีปกติถ้าซื้อเนี่ยหลักหมื่นนะจ๊ะอ่ะบอกราคาคันนี้กันหน่อยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 539,000 บาท 539,000 บาทนะ คันนี้คือราคาที่ยังไม่ได้ลดนะ แต่สำหรับลูกค้าที่จองแล้ว 100 บาทวันนี้นะคะ ก่อนสิ้นเดือนนี้คันนี้เน่ๆลดเลย 40,000 บาท เหลือแค่ 499,000 บาท อยากได้ราคานี้ให้รีบโทรมาค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่ที่ด้านล่างนะคะ และถ้าใครอยากมาที่หน้าร้านให้แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โล วันนี้นะคะเนเน่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆ แบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะจ๊ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย